ปัญหาเกี่ยวกับดวงตาจัดเป็นปัญหาทางสุขภาพที่พบได้มากขึ้นในปัจจุบันและมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆจากรูปแบบการดำเนินชีวิตในยุคดิจิทัลที่ส่งผลให้เกิดปัจจัยเสี่ยงในการทำร้ายดวงตาได้มากขึ้นและเกิดขึ้นในกลุ่มอายุที่ลดลงมาด้วยปัญหาที่พบกับดวงตามากที่สุดคือโรคคอมพิวเตอร์วิชั่นซินโดรมอาการตาแห้งตาล้ามองเห็นภาพซ้อนสายตาโฟกัสได้ช้ากว่าปกติ เกิดขึ้นจากการจ้องหน้าจอเป็นระยะเวลานานไม่ว่าจะเป็นจอคอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนแท็บเลต็ตหรือจอโทรทัศน์ก็ตามโรคตาแหง้งโรคที่ก่อให้เกิดอาการคันระคายเคืองหรือแสบตาในบางรายอาจพบอาการตาแดงร่วมด้วยสาเหตุอาจเกิดสืบเนื่องจากภาวะคอมพิวเตอร์วิชั่นซินโดรมการใส่คอนแทคเลนส์การอยู่ในห้องปรับอากาศตลอดเวลาการผ่าตัดหรือทำเลเซอร์ตาหากปล่อยให้ตาแห้งนาน อาจส่งผลให้เกิดภาวะตาอักเสบและเสี่ยงต่อภาวะดวงตาติดเชื้อซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาการมองเห็นต่อไปในอนาคตโรคจอประสาทต,ตาเสื่อมมักพบในผู้ที่มีอายุ50ปีขึ้นไปมีอาการตามัวมองเห็นภาพบิดเบี้ยวซึ่งอาจรุนแรงจนนำไปสู่การสูญเสียการมองเห็นในที่สุดโรคต้อกระจกเกิดจากความเสื่อมของโปรตีนที่เป็นส่วนประกอบของเลนตาทำให้เห็นภาพมัวมีฝ้าขาว สาเหตุอาจเกิดจากการได้รับรังสี UV ในแสงแดดเป็นเวลานานการสูบบุหรี่การดื่มแอลกอฮอล์หรือโรคประจำตัวบางชนิดสำหรับวิธีการดูแลและบรรเทาอาการตาเมื่อยล้าที่ง่ายที่สุดคือการพักสายตาโดยใช้สูตร20 20 20คือพักสายตาจากสิ่งที่จดจ่ออยู่ทุกๆ20นาทีเป็นเวลา20วินาทีและมองสิ่งที่อยู่ไกลออกไปประมาณ20ฟุตจัดพื้นที่ห้องทำงานให้มีแสงสว่างเพียงพอ ตั้งค่าความสว่างของหน้าจอให้เหมาะสมปรับขนาดตัวหนังสือให้อ่านหรือพิมพ์ได้อย่างสบายตาเพื่อลดการเกรงของกล้ามเนื้อตาที่จะต้องเพ่งในการดูตัวหนังสือกระพริบตาบ่อยๆพร้อมทั้งเลือกใช้ว่นตาที่เหมาะสมกับการใช้งานและหลีกเลี่ยงการนั่งหน้าพัดลมหรือเครื่องปรับอากาศที่ทําให้ดวงตาสัมผัสกับลมโดยตรงนอกจากนี้ยังสามารถรับประทานอาหารที่ช่วยบำรุงสายตาเช่นอาหารประเภทถัว่ว ไข่ปลาทะเลผักใบเขียวต่างๆที่สำคัญควรตรวจสุขภาพดวงตาเป็นประจำทุกปีเพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดปัญหาเกี่ยวกับดวงตาหรือทำการรักษาอาการต่างๆที่เกิดขึ้นก่อนที่อาการจะรุนแรงจนสายเกินแก้แต่จะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถป้องกันและดูแลปัญหาเกี่ยวกับดวงตาเหล่านี้ให้หมดไปได้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Opta b e r Plus ด้วยสารสกัดจากมากกิเบอรี่จากประเทศชิลีซึ่งเป็นเบอร์รี่ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลว่ามีปริมาณของสารเดลฟินิดีนสูงที่สุดในโลกจากพืชตระกูลเบอรี่ด้วยกันและยังเป็นรายแรกและรายเดียวในประเทศไทยที่นําเข้าผลมากกิเบอรี่สดจากประเทศชิลีนํามาสกัดสารสําคัญที่มีสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มแอนโทไซยานินชนิดเดลฟินิดีนช่วยในการลดความเมื่อยล้าของดวงตา ลดอนุมูิอิสระในดวงตาช่วยทําให้การมองเห็นในที่มืดดีขึ้นและยังสามารถช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต้อกระจกและจอประสาทตาเสื่อมได้ดีอีกด้วยผสานกับสารอาหารสําคัญอย่างลูทีนวิตามิน A วิตามิน C และวิตามิน E ซึ่งรู้จักกันเป็นอย่างดีในการบํารุงสุขภาพดวงตาและช่วยในการมองเห็นปรึกษาปัญหาสุขภาพและปัญหาเกี่ยวกับดวงตาคลิกหาเรา